สวัสดีครับ พบกับผมอาเหล็ง แอด แอด Gaming นะครับ อ่า มาตามสัญญานะ จะสอนวิธีในการเซตมาโครเมาส์ให้นะครับ เมาส์ของผมก็เป็นเมาส์ Logitech รุ่น จี สี่ศูนย์สอง นะครับ วันนี้ก็เรามาดูเรื่องของตัวซอฟต์แวร์นะครับ ผมใช้ตัวซอฟต์แวร์ของ Logitech Gaming Software นะ ด้านบนเนี่ยตรงโปรไฟล์เกมตรงนี้เนี่ย เราสามารถเพิ่มเกมที่เราเล่นเข้าไปได้นะครับ แต่ว่าตัวเกมของ Ragnarok เนี่ยผมลอง test แล้วเพิ่มเข้าไปแล้วมันไม่สามารถทำได้นะ ดังนั้นเราก็จะแก้ด้วยการมาใช้ตรง default โปรแกรมนะครับ default profile พูดผิดขอโทษครับ อ่า ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าจะทำยังไงนะ สมมุติว่าตอนนี้นะครับของเก่าเนี่ย ของเก่าผมเนี่ยตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ <coughs> ผมเซตเอาไว้ เซตเอาไว้ตรงปุ่ม back นะครับ มันจะเป็นปุ่ม forward กับปุ่ม back ตรงนี้ปกติแล้วเวลาเราเข้าเว็บเนี่ย forward ก็คือไปข้างหน้า back ก็ถอยหลัง อย่างเช่นเราเข้า Facebook หน้าที่หนึ่ง อ่า ไปหน้าที่สอง แล้วเราต้องการจะถอยกลับไปหน้าที่หนึ่ง เราก็แค่กดปุ่ม back นะครับ อันนี้เป็น เขาเรียกอะไร เป็นพื้นฐานของตัวเมาส์ที่มันทำได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราต้องการจะเซตเปลี่ยนปุ่มนั้นๆ ให้มันทำงานตาม command ที่เราเซตเอาไว้นะครับ ก็เรามาดูนะครับ ปุ่มนี้นะ ของผมปุ่มนี้เนี่ย ผมเซตเอาไว้เป็น Super เอฟ สาม นะครับ มาดูว่าผมเซตเอาไว้ยังไงนะครับ เริ่มต้นเนี่ย ผมเซตเอาไว้ว่าให้มันใช้ skill ทุบรถเข็นนะครับ ด้วยการกด เอฟ สาม มันก็จะกด เอฟ สาม กดลงเป็น delay ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วิ และกดขึ้นนะครับ ตามด้วยอีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วิ แล้วถึงจะเป็นการคลิกซ้ายลง คลิกซ้ายขึ้น step ของการใช้ เอฟ สาม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ด้วยการใช้ skill Mammonite นะ แบบเริ่มต้นเลย สมมติตัวนี้ เอฟ สาม ใช่ไหม อ่า ผมจะเปลี่ยนตัวหน้าเป็น เอฟ สอง นะครับ เรามาเริ่มกัน กดที่ปุ่ม Command นะครับ กดบวก บวกเสร็จแล้วมาเลือกตรง Multi Key นะครับ เราก็ใส่ชื่อไป ตัวนี้ผมจะใส่คำว่า Super เอฟ สอง นะครับ มาตรง Super เอฟ สอง แล้ว อ่า ขั้นแรกเราต้องการยังไง เมื่อกี้เราเซตเอาไว้ว่าอันเก่าเราเป็น เอฟ สาม ใช่ไหม ตอนนี้ Mammonite ผมอยู่ เอฟ สอง ผมต้องการที่จะให้มันกด เอฟ สอง แล้วก็กดคลิก แล้วก็เพื่อเป็นเพื่อเป็นการกดปล่อย skill ถูกไหม การกด เอฟ สอง เนี่ยมันจะมี step ของการกดลงและปล่อยขึ้น มันไม่ได้เป็นการกดค้าง อ่า ทีนี้เราก็ต้องเริ่มเซตให้มัน record ว่าเราจะกดปุ่มไหน ด้วยการกด start recording นะครับ กด start เสร็จปั๊บ เราที่เมาส์ที่คีย์บอร์ดเรากด เอฟ สอง ไปนะครับ พอกด เอฟ สอง ปั๊บ กดแล้วปล่อยนะ อ่า มันก็จะขึ้นอย่างนี้ เรากด stop นะครับ จะเห็นว่า ตอนนี้มันจะขึ้น process ของการทำงานของการกดปุ่ม เอฟ สอง หนึ่งครั้งนะครับ หนึ่งครั้งมันจะเป็นการกดลงด้วยระยะเวลาสั้นๆนะครับ และปล่อยขึ้น อ่า เราตาม ตาม step ตรงนี้นะครับ เราจะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะ ทีนี้ step ต่อไปทำยังไง step ต่อไปคือการเอา skill ไปคลิกใส่ monster ใช่ไหมครับ เราก็จะต้องมีการ add command เข้าไปเพิ่ม โดยการคลิกขวาตรงพื้นที่โล่งๆนะครับ เลือก insert mouse event นะครับ เป็นการบอกว่าเราต้องการจะทำอะไร เราต้องการจะคลิกซ้าย หรือคลิกตรงกลาง เมาส์นี่ตรง scroll เลื่อนเนี่ยมันมีคลิกตรงกลางด้วยนะครับ อ่า เอาเป็นคลิกซ้ายนะครับ เพื่อจะปล่อย skill ลงนะ เราเลือก จริงๆมันต้องเลือก down ทีหนึ่ง up ทีหนึ่ง แต่เราผมเลือกคลิกไปเลย พอเลือกคลิกไปปุ๊บ มันจะมีทั้งคลิกซ้ายลง แล้วก็คลิกซ้ายขึ้น ให้มาเลือกตรงคลิกซ้ายลง คลิกขวา insert delay นะครับ แล้วก็มาตรงปล่อยเมาส์คลิกซ้ายเนี่ย ตรง up นะครับ คลิกขวา insert delay เข้าไปนะครับ ทีนี้ผมแนะนำว่าให้มีการปรับแต่งตรงค่า delay มันนิดนึง ให้มันสั้นลงนะครับ แล้วก็ลบออกใส่แค่ สิบ นะครับ คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะได้แบบนี้นะ ตรงด้านล่างเนี่ยมันถามว่าเมื่อจบแล้วเนี่ยเราจะให้มันทำอะไรต่อนะครับ ผมจะเลือกเป็นแบบ toggle นะครับ คือเมื่อผมกดปุ่มหนึ่ง กดปุ่มใช้มาโครเนี่ยหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการ start start command นะครับ และถ้าอยากจะหยุดผมต้องกดปุ่มนั้นซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ delay ด้านล่างเนี่ยผมใส่ศูนย์เลยนะ โอเค กด add ปุ่มเข้าไปนะครับ ทีนี้ตรง command เนี่ยมันจะได้ super เอฟ สอง ที่ผมทำเมื่อกี้นะครับ ขึ้นมา เราก็ลากตัว command ตัวนี้นะครับ มาไว้ตรงปุ่มที่เราต้องการนะครับ ผมต้องการจะให้กดปุ่มนี้ แล้วเป็น super เอฟ สอง นะ โอเค เท่านี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับสำหรับการทำ macro เอฟ สอง ตอนนี้ผมก็จะไม่ได้เป็น macro เอฟ สอง กับ macro เอฟ สาม นะครับ ไปดูในเกมกันนะ test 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 ดูตรงเมาส์ผมนะครับ นี่เห็นไหมกระพริบรัวๆเลย อันนี้ผมจะกดตรง เอฟ สาม อีกทีนึง นี่ทำงานนะครับ มาโครทำงานแล้วนะ ตรงนี้ skill ตัว H โอเค ขอ buff นิดนึง เอ๊ยาแดงไปไหน กด buff แป๊บนะครับ ลองดู เอฟ สอง ที่ผมเซตเอาไว้เมื่อกี้ก่อนนะครับ มันจะเป็น แมมโมไนท์ นะ โอเค แมมโมไนท์ นี่ แมมโมไนท์ ได้นะครับ ส่วน เอฟ สาม นะครับ ของเก่าผม เดี๋ยวลองเจอแบบมอนเยอะๆดูนะครับ สัก อ่ะ สามตัว สักสามตัว ผมกด เอฟ สอง ทิ้งไว้เลย เนี่ย Super เอฟ สอง ผมไม่ต้องคลิกเมาส์เพิ่มเลยนะครับ เนี่ย แทบจะไม่ต้องเดินเลย คือผมเปิดมาโครทิ้งไว้แค่ลากเมาส์ไปให้มันอยู่ตรง monster นะครับ เนี่ย เปลี่ยนเป็น เอฟ สาม ดีกว่า แรงกว่า มันจะต้องมีเดินบ้างในจังหวะที่ monster มันอยู่แบบไม่ได้เป็นเส้นตรงนะครับ จากตัวเราไปที่ monster เนี่ย รัวๆเลยเห็นปะ เห็นเมาส์กระพริบปะ เนี่ย เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย มันไม่ได้เป็นเส้นตรงเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย กดไป มันไม่เดินนะครับ เราต้องมาตรงนี้นิดนึง บัฟหมด เดี๋ยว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  บัฟหมด พอดีเปลี่ยนคีย์ลัดนิดหน่อย โอเค ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วเนาะว่าการเซตมาโครของเมาส์เป็นยังไง เดี๋ยวผมเซต ให้มัน buff skill แถบนี้นะ กดออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะครับ ผมต้องการจะเซตให้มัน buff skill ที่อยู่แถวล่างนะครับ สี่ สี่ skill นี้เลยนะ ให้มัน buff สี่ skill นะ โอเค เดี๋ยว อืม โอเค ผมจะต้องให้ดูตรงการตั้งค่าตรงนี้นิดนึง การตั้งค่าปุ่มคีย์ลัดนะครับ อ่า เราจะใช้แถบพวกนี้ได้ยังไงก็คือให้มาดูตรงนี้นะครับ แถบ skill ที่หนึ่ง แถบสอง แถบสาม แถบสี่ เนาะ เราจะต้องมีการเซตคีย์ลัดเอาไว้นะครับ ว่าเราจะต้องกดปุ่มไหน เพื่อที่ให้ skill นั้นๆที่มันอยู่ในช่องเนี่ยออกนะครับ ทำงาน โอเค มาตรง setting ผมอีกทีนึงนะครับ ตรง Super เอฟ สอง เนี่ย ผมไม่เอาแมมละ ผมจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนโดยที่ Super เอฟ สอง ก็ปล่อยมันทิ้งแล้วกัน กดใหม่เลย ผมเขียนเป็น Super Buff กดปิดตรงมา multi key เหมือนเดิมนะครับ super buff super buff เสร็จแล้วเมื่อกี้คีย์เราอยู่ที่อะไร ต้องกดปุ่ม H J K L นะครับ กด Start Record นะครับ H J K L แล้วก็กด Stop นะครับ เราก็จะเห็น step ของการกด buff นะครับ กด H ลง H ขึ้น ข้ามไป Delay ศูนย์จุดเจ็ดสอง มาตัว J ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นมา เสร็จปั๊บ แค่นี้เราก็จะได้ buff หนึ่งชุดแล้วนะครับ แค่นี้เอง เสร็จแล้วนะ โอเค ไม่ต้องทำ ไม่ต้อง add ไม่ต้องมีการ add ใช้เมาส์นะ เพราะว่าเรา เรากดใช้ buff ถูกไหม ใช้ buff เราก็แค่กด H J K L สี่ skill อ่า แค่นี้ก็คือเสร็จแล้ว เสร็จแล้วกดโอเคมา เรามี super buff ผมจะเอามาไว้ตรงซูเปอร์ เอามาไว้แทนตรง super เอฟ สอง นะ เดี๋ยวลองไปดูในเกมกันนะครับ กดปุ่มคีย์ลัดเมื่อกี้ ปึ๊บ ฟึบ นี่ buff สี่ skill ด้วยการกดครั้งเดียวนะ จริงๆ เมาส์ macro เนี่ยมันเซตให้ advance มากกว่านี้ได้อีกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาว ยังไงก็ผมฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน ใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากติดตาม atass Gaming ต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย